สบายดีพี่น้อง นี่ก็คืออันไส้กรอกฮ่องกงจ้าเพื่อนๆ ไส้กรอกฮ่องกง กินแกล้มเหล้าแกล้มเบียร์แซ่บเด้อจ้า อันนี้แซ่บแซ่บ กินกับเหล้ากับเบียร์ แกล้มเหล้าแกล้มเบียร์นี่เข้ากันเด้อจ้าเพื่อนๆ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อเพื่อนๆ โบฮักเพื่อนๆเมิดทุกคนเด้อเพื่อนๆเด้อ เดี๋ยวโบสิพยายามมันถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโออาหารฮ่องกงมาโพสต์ลงให้เพื่อนๆได้รับชมเด้อ ว่าสิมีหยังแหน่เนาะ มันก็มีหลายๆอย่างเลยแหละอาหารฮ่องกงเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปด้วยไส้กรอกฮ่องกงนี่แหละจ้า สีแดงๆอ่องต่องนี่แหละจ้า สำหรับคลิปนี้สบายดี บ๊ายบาย